สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชม ไม้ที่สวยไม้ใบเขียวที่สวยมีเอกลักษณ์อีกต้นนึงค่ะ มีชื่อว่าหยกบูรพาค่ะหยกบูรพาลักษณะใบของเขานี่จะสวยมากค่ะนี่บนใบเนี่ยจะเหมือนบรรจงวาด ให้ลวดลายที่สวยงามค่ะนี่ลักษณะใบของเขาก็จะคล้ายรูปหัวใจค่ะโคนใบของเขาหรือฐานใบของเขาเนี่ยค่ะจะเหมือนรูปหัวใจแล้วก็กว้างที่สุดตรงกลางใบค่ะนี่ค่อยๆสอบลงเป็นปลายใบที่แหลมเป็นติ่งเนี่ยค่ะนี่นี่คือความสวยงามของเขาบนใบของเขานี่จะมีออยู่สามสีค่ะ สีแรกก็จะเป็นสีเขียวเหลือบเงินเงินเนี่ยค่ะ สีที่สองก็เป็นสีเขียวเข้มสีที่สามนี่ก็จะเป็นสีขาวแกมเขียวหรือสีเขียวมิ้นมิ้นนะคะขอบของใบของเขาเนี่ยค่ะก็จะเป็นสีเขียวค่ะนี่ก็จะมีสีเขียวมิ้นไปแทรกแทรกสีเขียวเทาๆหรือสีเขียวเงินเงินเนี่ยไปแทรกอยู่บ้างค่ะดูให้ลักษณะใบของเขานี่สวยงามยิ่งขึ้นค่ะนี่ จะจะเห็นว่าเนี่ยแต่ละใบจะสวยงามมากค่ะ ส่วนกาบและก้านของเขาจะเป็นสีขาวแกมเขียวค่ะเส้นแกนกลางใบนี่จะเป็นสีขาวแกมเขียวสีเดียวกับกาบและก้านของเขาค่ะนี่ ก็เขาก็จะสวยด้วยลักษณะของเขามาพูดถึงหยกบูรพานี่เอ่อเขาจะมีความพิเศษอยู่หลายอย่างอย่างเช่นลักษณะใบที่สวยเหมือนจงใจแต่งแต้ม เป็นภาพวาดยังไงอย่างนั้นค่ะ ลักษณะอีกลักษณะหนึ่งก็คือจำนวนค่ะความพิเศษของเขาคือจำนวนยังมีไม่มากกับความต้องการของนักสะสมค่ะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติค่ะก็ยังต้องมีความต้องการจำนวนมากอยู่ค่ะนี่แต่ว่า ด้วยจำนวนของเขานี่ที่ทางสวนของอาจารย์ผู้ผสมผสมหรือนักพัฒนาเนี่ยค่ะก็ยังมีจำนวนยังไม่มากนักค่ะนี่ก็พูดได้ว่าจำนวนยังมี ไม่สอดคล้องกับความต้องการของนักสะสมค่ะนี่เขาจึงเป็นไม้ที่หายากแล้วก็ ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ต้องการสะสมค่ะนี่ก็ทางสวนก็มีโอกาสได้มาโดยน้องโสภิตาค่ะน้องโสภิตาก็ อุตส่าห์ดั้นด้นไปขอทางสวนอาจารย์มาก็มีโอกาสได้ต้นนี้เป็นต้นที่สองแต่ต้นที่สองนี้รู้สึกน้องจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักก็จะพยายามดูแลแล้วก็ ให้เขาให้สมบูรณ์แล้วก็ตั้งใจว่าเมื่อเขาสมบูรณ์พอที่จะตัดทำจำนวนได้นี่ทางสวนก็อยากจะทำเพื่อทำจำนวนค่ะนี่น้องอุตส่าห์ดันด้นไปขออาจารย์ทางสวนอาจารย์เข้ามาแล้วก็มาแบ่งให้พี่เพื่อได้สะสมได้เลี้ยงดูค่ะนี่ การดูแลทางสวนก็ จากที่ว่าใบของเขามีเพี้ยแป้งเล่นงานเนี่ยทางสวนก็จะให้ พวกฆ่าเพี้ยฆ่าเชื้อราค่ะแล้วก็ฉีดไวออยบ้างผสมกับ สารอินทรีย์ที่ทำจากยาฉุนกับน้ำสะเดาอะค่ะ ก็เอามาพ่นมาพ่นเขารู้สึกว่าเขาแตกใบใหม่ขึ้นมาก็เริ่มสมบูรณ์แล้วค่ะนี่ก็มีผู้รู้เอ่อบอกว่าตัดใบใบล่างที่ใบเขามีปัญหานะออก แล้วก็เราก็สร้างฟอร์มเขาใหม่ก็ได้ ทางสวนก็ยังเสียดายค่ะ เกิดอาการเสียดาย เลยจะลองพยายามเลี้ยงเขาเอ่อเผื่อเขาจะปรับสภาพขึ้นมาได้สมบูรณ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็คงต้องตัดทิ้งค่ะนี่ อย่างใบนี้ใบนี้ที่เขายังยังมีปัญหาอยู่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าเพี้ยเพี้ยเราก็ทางสวนก็จัดการไปแล้วค่ะ คิดว่าไม่น่าจะหลงเหลือแล้วค่ะนี่ ก็สังเกตจากใบใบใหม่ที่เขาแตกมาเนี่ยค่ะ เขาก็สมบูรณ์และก็สวยสวยงามค่ะนี่ มาอยู่กับทางเราก็แตกขึ้นสองใบแล้วค่ะนี่ การดูแลการดูแลก็คงจะเหมือนอโกลนีมาทั่วๆไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมรดกไทย ไม่ว่าจะเป็นไม้ด่าง ไม่ว่าจะเป็นเอ่อนีออนหรือตัวอื่นๆของทางสวนเนี่ย ทางสวนก็จะดูแลโดยให้อยู่แดดรำไรค่ะ แดดรำไรนี่ด้านด้านหลังบ้านซึ่งแดดเพิ่งเปลี่ยนทิศมาจะเป็นหลังคาใสค่ะ ทางเราก็จะมีสแลนอีกพรางอีกชั้นหนึ่งค่ะนี่ เพื่อให้เขาได้แดดรำไรแล้วก็ได้แดดที่เอ่อทั้งวันค่ะ เพราะช่วงหลังบ้านนี่เป็นแดดที่เปลี่ยนทิศมาจากทางหน้าบ้านค่ะนี่ ก็ให้เขามาอยู่ฝั่งนี้ เผื่อว่าเขาจะสมบูรณ์หรือว่าแข็งแรงกว่ากว่ากว่าเดิมค่ะนี่ ทางสวนก็ตั้งใจอย่างนั้น การรดน้ำนี่ อย่างเมื่อเช้าก็เพิ่งถึงถึงคิวรดน้ำทางทางสวนเราก็จะรดน้ำอาทิตย์หนึ่งสองถึงสามครั้งค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อน ก็จะให้น้ำอ่าอาทิตย์หนึ่งประมาณสามครั้งค่ะ ก็จะให้อยู่ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าช่วงช่วงที่ฝนตกชุก ก็จะยังคงเป็นแค่ส่วนที่อยู่ในร่มในหลังคาใสก็จะเป็นอาทิตย์หนึ่งแค่สองครั้งค่ะ เพราะความชื้นในอากาศยังพอมี เพราะว่าแต่ช่วงนี้เหมือนฝนทิ้งช่วงอะค่ะ ทางสวนเราก็เลยเอ่อลดถี่ขึ้นเป็นสองครั้งต่ออาทิตย์ค่ะ ทางสวนเราก็อยู่ดูแลเขาอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ วัสดุปลูกทางสวนก็จะเน้นโปร่งร่วนซุยระบายน้ำได้ดีเนี่ยค่ะ วัสดุปลูก เพราะว่าเอ่อทางสวนเราจะใช้อยู่ก็มีกาบมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำค่ะ ทางสวนเรายังใช้ชิ้นขนาดกลางค่ะ จะไม่ใช้ชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็ก เพราะว่าจะใช้ชิ้นกลางๆค่ะ เพื่อเพิ่มความโปร่งร่วนซุย แล้วก็สามารถอุ้มความชื้นได้ได้ระดับหนึ่งค่ะ เพราะว่า อยู่ภายใต้หลังคาใสเนี่ย ก็เลยใช้ เพราะเขาไม่ได้โดนฝนโดยตรงอยู่แล้วค่ะ ทางเราก็เลยใช้กาบมะพร้าวสับที่เป็นชิ้นขนาดกลางๆค่ะนี่ ก็ อย่างกาบมะพร้าวสับคำว่าผ่านการแช่น้ำทางสวนก็จะแช่แช่น้ำประมาณสามวันค่ะแล้วก็แต่ละวันก็เปลี่ยนน้ำเก่าทิ้ง เพื่อนำสารสีน้ำตาลคือสารแทนนินที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อระบบรากของเขาอะค่ะทิ้งไปหรือนำออกไปให้ได้ได้มากที่สุดอะค่ะ ก็พอน้ำสุดท้ายแล้วนี่ เอ่อจริงๆแล้วทางสวนจะแช่อีกตัวหนึ่งก็คือน้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้นี่ก็เพื่อประโยชน์ก็คือ เอ่อเพื่อให้น้ำน้ำส้มควันไม้เนี่ยแทรกซึมเข้าไปในกาบมะพร้าวสับเพราะว่าหน้าฝนหรือว่าหน้าแล้งเนี่ย มดมดต้องการหาที่ทำรังถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยเขาก็ต้องการที่เย็นเขาก็จะมาหาที่อยู่อาศัยใหม่บางบางครั้งเนี่ยเขาก็จะไปอาศัยอยู่ในกาบมะพร้าวกาบมะพร้าวสับของเราที่ผสมเป็นวัสดุปลูกอะค่ะจึงจำเป็นต้องแช่ด้วยน้ำส้มควันไม้ซึ่งน้ำส้มควันไม้นี่ก็มีเอ่อเพื่อนๆพี่ๆถามเข้ามากันเยอะว่าใช้มากไหมทางสวนเราก็จะใช้ฝา ฝา น้ำน้ำสิงอะค่ะน้ำดื่มสิง ฝาขาวๆอะค่ะใช้สองฝาต่อน้ำกะละมังกะละมังหนึ่งที่สำหรับแช่ผสมในน้ำแล้วก็แช่กาบมะพร้าวสับอะค่ะนี่ สองฝาสามฝาก็ยังได้ค่ะเพราะว่าก็ไม่ไม่ต้องจำเป็นต้องเข้มเข้มข้นนักแต่ว่าเราจำเป็นต้องใช้เพื่อป้องกันมดแล้วก็ป้องกันอีกตัวหนึ่งก็คือเชื้อราที่จะเกิดกับกาบมะพร้าวสับที่เจอความชื้นค่ะนี่แล้วก็อีก อีกสองตัวที่เราต้องใช้ก็คือใบก้ามปูหมักใบก้ามปูนี่ต้องเป็นใบก้ามปูเก่า อาจจะไม่หมักก็ได้ค่ะแต่ต้องเป็นใบก้ามปูเก่าใบก้ามปูผุๆอะค่ะหรือจะเป็นใบไม้อื่นที่ไม่ใช่ใบก้ามปูเพราะว่าหน้าฝนนี่ใบก้ามปูจะหายาก แต่ถ้าตามสวนตามบ้านของเพื่อนๆพี่ๆมีใบไม้อื่นที่ร่วงหล่นลงมาทับถมเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันค่ะถ้าชิ้นใหญ่ใบใหญ่เกินไปแล้วก็มาตัดตัดหรือมาเอ่อทำให้เขาเป็นชิ้นเล็กลงหน่อยค่ะก็พอว่าอย่างใบใหญ่อย่างถ้าใบใหญ่ประมาณนี้ค่ะประมาณฝ่ามือหรือว่าใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วก็มาฉีกฉีกฉีกให้เขาเป็นใบเล็กอาจจะเป็นแค่ครึ่งนึงหรือเป็นสามส่วนสี่ส่วนก็ว่ากันไปอะค่ะนี่ก็อีกอันนึงก็คือ มีกาบมะพร้าวสับมีใบก้ามปูหมักแล้วก็มีเพอร์ไลท์เพอร์ไลท์นี่ทางสวนก็จะใส่เพื่อให้เขาร่วนซุยระบายน้ำได้ดีค่ะนี่ก็จะเห็นว่าเราก็พยายามให้ดินเขาโปร่งค่ะ ก็ โดยใส่เพอร์ไลท์เข้าไปจะมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ชนิดของไม้ที่เราต้องการปลูกอย่างไม้ด่างเนี่ยจะใส่เพอร์ไลท์เข้าไปเยอะหน่อยค่ะ ทางสวนเราก็จะใส่เพอร์ไลท์เข้าไปเยอะแล้วก็ใส่กาบมะพร้าวสับเนี่ยเข้าไป ครึ่งส่วนอย่าง อย่างเพอร์ไลท์เราใส่หนึ่งส่วน ใบก้ามปูหมักก็ใส่หนึ่งส่วน แต่กาบมะพร้าวสับเราใส่แค่ครึ่งส่วนค่ะ ทางสวนจะใช้แบบนั้นถ้าเป็นไม้ด่าง แต่ถ้าไม้เขียวนี่เราก็จะใช้อัตราเอ่อ เป็นกาบมะพร้าวสับหนึ่งส่วน เพอร์ไลท์หนึ่งส่วน แล้วก็ใบก้ามปูหมักหนึ่งส่วน คำว่าหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนก็คือใช้เอ่ออย่างสมมุติว่าเพื่อนๆใช้เป็นกระถางเล็กๆในการตวงก็ใช้ก็ใช้กระถางเดียวกันนั้นแหละค่ะ เป็นเป็นการตวงหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คืออย่างละหนึ่งกระถางนั่นแหละค่ะ หรือว่าใครมีมีขันหรือว่ามีกระป๋องก็ใช้กระป๋องนั้นแหละค่ะ เป็นเป็นตัววัด อย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งนั่นก็เพียงพอค่ะนี่สำหรับไม้ใบเขียว ส่วนไม้ด่างนี่ก็จะพิเศษหน่อยก็ตรงที่ว่าลดส่วนที่จะอุ้มน้ำมากหน่อยนะลงค่ะ ทางสวนจะไม่ใช้ดินในการปลูกค่ะ อย่างใบก้ามปูหมักเนี่ย พอเขาเจอน้ำเจอความชื้นเนี่ยเขาก็ย่อยสลายเป็นดินไปในตัวอยู่แล้วอะค่ะนี่ อีกตัวหนึ่งที่ทางเราใช้ เป็นมูลไส้เดือนค่ะ มูลไส้เดือนนี่ก็จะเป็น อินทรีย์อินทรีย์วัตถุตัวหนึ่งหรือเป็นปุ๋ยธรรมชาติ สามารถที่จะใส่เพื่อเป็นการบำรุงต้นไม้ปรับสภาพดิน แล้วก็ทำให้ไม้เราเนี่ยปรับสภาพกับ ได้เร็วได้เร็วยิ่งขึ้นเอาง่ายๆค่ะนี่ ก็เป็นการบำรุงไปด้วย เป็นดินธรรมชาติไปด้วยค่ะนี่ ก็ทางสวนจะไม่ใช้ดินในการผสมปลูกเลยค่ะนี่ ก็พอวันเวลาผ่านไปเขาก็ เปื่อยก็ผุก็ยุ่ย ก็เป็นเสมือนดินไปในตัวค่ะนี่ทางสวนเราก็จะปลูกอย่างนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ